โอ้โบนัสหลายสีแล้วอะ
ไม่มองกล้องไหน
เย้ เนี่ยบอกกล้อง
ไปชิ
ไอ้มันหมูสีอะไรวะเนี่ย
นั่นสิ
ไอ้มันหมูสามสีอ่ะ
หลายสีจัง
สีแล้วมั้ง
นัดยิ้มหวานให้แม่หน่อย ยิ้ม
มีเนียนจะหนีไปไหนไม่ระบายตรงนี้
นั่นมองกล้อง รถมองกล้อง
แย่
โอ้โห
มีเนียนบอกกล้อง
รถมองกล้องมานัดมองกล้องแล้ว นัดมองกล้องแล้ว นัดยิ้มหวาน
กลับบ้านนี่
นัด พี่โบ๊ทเขามองกล้องนานแล้วหนูไม่มองเลยนะ
ไม่สนใจเลยกำลังอันนี้ของเล่นใหม่อยู่
มันไม่มีสีเหลืองไงเนี่ย
โบนัสครั้งแรกเลยใช่ไหมโบนัส
มันเหมือนสีส้มเลย
นัด
ครั้งแรกที่โบนัสได้เล่น
นั่นสิ
โบนัสหมูมันเป็นสีอะไรอ่ะลูก
ไหนไม่ได้วะ
นั่นสิ
หมูเป็นสีอะไรคะ
ตาดิ
เฮ้ย
ไหนดูดูไหนดูหมู
หมูเน่าหรือเปล่า
ไหนดูหมูโบนัสดิ ไหนดูหมูโบนัสดิโอ้โห
หมูเน่าอ่ะ
โบนัสหมูสวยจังเลยลูก
สวยเหรอมันไม่สวยเลย
เน่น
นัสหมูสวยจังเลย
ทำไมตัวไม่เปลี่ยนเลย
กล้องเขาไม่ค่อยดี
วันนั้นเปลี่ยนสีเยอะแล้วอ่ะ วันนั้นเปลี่ยนสีเยอะแล้ว
<laughs> สีสวยไหมคะ โบนัสระบายสวยยังคะ
ไอ้เขามีเรือ
มีเด็กไปด้วยไหม
อ๋อ นี่เขาช่วยมาไว้ที่จริงหมูมันต้องสีชมพู
พ่อเป็น
นั่นสิ
หมูต้องสีชมพู ได้
โหวิวสวยมาก
นี่สบายเองนะ
พอไปมองของพี่โบ๊ทของพี่โบ๊ทสวยเว้ย ใช่ไหมโบนัส
มดไม่ดูในโทรศัพท์ว่ามัน
ระบายของพี่โบ๊ทดีกว่า
ก็แบบเนี้ย
ใช่ระบายหน่อยนะ
โอ๊ย
เอาไปดูดิ
อัดแล้ว เอาสีไหน ศิลปะ ศิลปะ
ได้ไง
วิวสวยแบบโบนัส
หมูเป็นสีเลยดูดิ
โอ๊ย
เอา
นี่สีอะไร
จิ้มสีเออเนี่ย
ก็เปลี่ยนเป็นคู่กันก็ได้นะ
จับ
นะถ้าหนูไม่เช็ดผู้กันก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เนี่ย
หนูต้องเช็ดผู้กันก่อนตาเขาเอาผ้ามาให้เช็ดอยู่เห็นปะ
ผู้กันมันเปียกเกินไป
หนูเอาเช็ดจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดเนี่ยพ่อทำให้ดู
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้กันออกมาเนี่ย
เนี่ยแล้วก็เช็ด
แล้วก็เช็ด
อ่าไม่งั้นสีมันก็จะไหล
การที่
อ่ะเออ
เราล้าง มันก็จะแห้ง
ไปครับไอ้นี่
อ้าวระบายทับมันก็หนักกว่าเดิมอ่ะดิ
ไหนครับเอาสีเหลืองทับดิไม่ได้ขาวไม่ใช่เอาสีเหลืองอะระบายสีเหลือง
<laughs>
นี่แน่ฮ่าฮ่าโดนแน่
เละเหมือนกัน
จริงๆอะมันจะต้องระบายสีเหลืองให้เสร็จมันกินดูก่อน
เละ
เสียงอะไร
เวลาพี่เขาเป็นอะไรคะ
อ๋อ
พี่เขาเป็นอะไร
เอานั้นระบายพ่อ นะก็นี่ ระบายพ่อทำไม
<laughs> เลอะแล้วเหมือนกันนั่นนะ อ้าว จ้าพ่อเลอะเหรอลูกอ่ะพ่อเลอะเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
รถโบนัสกันเลยแล้วสีเสื้อขาว
ก็บอกกลับบ้านรีบซักอย่างเร็วเลย
ไปสี หนูกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วว่ะ
เออ พี่เคยเห็นไก่โบ๊ทปะล่ะ
เจ้าตัว
ดูดูดูเขาจะเอาเสื้อเช็ดให้พ่อ
อะไรนี่เขาเช็ดนี่ได้แล้ว
ให้พ่อเช็ดได้ลูกพ่อเช็ดเนาะ
เช็ดนี่ไง
พ่อเช็ดได้ ยังไม่เห็นแขนตัวเองยังไม่เห็นแขนตัวเองเฉยๆหรอกนะ
ดู ช่วยระบายหน่อยเดี๋ยววันนั้น
เอ๊ะ
ระบายหน้าหมูหน่อยแล้วหน้าหมู
มันน่านอนมากเลย ดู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 พี่โบนัสดูพี่
ระบายหน้าหมูหน่อยหน้าหมูเนี่ย
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนสีแล้วเว้ยแห้งแล้วเนี่ย
โน่
หนูต้องใจเย็น
แล้วมัน
มันแห้งสีอะเนี่ย
ๆไหน
หมดแล้วเนี่ย
หนูก็เอาน้ำปลา
อ๋อไปเติมนี่ ให้ลงเติมเองครับ
เออไปถือไปบอกเติมสีให้หน่อยครับสีเหลืองอะ ขอสีเพิ่มหน่อยครับเออของน้องน้องไม่ใช้อะไรมากมายหรอก
ของน้องก่อนก็ได้
อย่าไปจิ้มดินนะคะ อุ้ยเลอะเลย เช็ดให้มันหน่อยเลย
ไปลงเพิ่มเละ หมูอ่ะ
ไม่นะ
วันนั้นหนูระบายข้างไหนเละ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 ใส่หมูระบายใส่หมู เออใส่หมูใส่หมูอ้าวสีเหลืองพี่โบ๊ทจบเลย
ไม่ครับ
น้องจิ้ม
แม่แปลกแปลกๆหน่อยดิ
เออเติมดีแม่ถ่ายคลิปอยู่
แม่แปลก
มิ่งเนียง
นี่ทำไมข้างหลังถึงเลอะ
อ่ะ จิ้ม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 
โบ๊ทโบ๊ทยา
<laughs> แม่ว่ามันเหมือนกันเลยว่ะ
แม่แม่ขอ
โอ้จูหมู
แยกแยก
หมูค่ะ แกล้งไปเถอะนะโบนัสเราไม่ได้ว่าอะไรหรอกของน้องอะ สวยไหมลูก ของโบนัสสวยไหม
มินเนี่ยนหัวแตกอะ มินเนี่ยนมีผมอะ
เขามีการแกล้งแกล้งคืนนะนะโบทจิ้ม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 ของน้อง
เฮ้ยมินเนี่ยนหัวแตก
โบนัสไม่เอาลูกไปเล่นของตัวเอง
โอ้ย
นี่ของมีเนี่ยนะ
นะคะ เอาของตัวเองนะคะ มีไปจิ้มจิ้มจิ้มของน้องด้วย
นี่ระบายตรงนี้ดิ
เหมือนของน้องสวยมากเลยไปจิ้มจิ้มคืน <laughs> สวยไหมลูก ดูหน้าดูหน้า
กินไม่ได้นะเพราะเขาระบายไปเป็น10ตัวนะ ร้านที่น้องก็มีขาย
ชุดละ20ป่ะ20หรือ25โพสร้านเยน้องอ่ะ
ที่เราเคยซื้อปูนมาทำเองนะ ไอ้ปูนเราซื้อจากไหนวะ
ซื้อจากร้านในนี่ไงลุงโลดเนี่ย
ปูนนะไม่ใช่แม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ซื้อที่
ซื้อจากร้านลุงโลดแม่พิมพ์มาตัวละ10 บาทเอง10 15
ร้านมันไม่มีแม่พิมพ์สวย
เออไม่มี
สี่วันนั้น
หัวแตก
มีผมมีผมด้วย
มินเนี่ยนหัวแตก
ไอ้ที่ว่ามีขี้โฟม
เฮ้ยอย่าแลกแม่โอ้ย เล่นเลย
หมูดีนะเอาตัวละ20 บาท ไม่หยิบตัวละ <laughs> ตอนแรกจะหยิบตัวละ30ให้
นี่ก็ตัวละ10 บาท
ฮ่าดูวันนั้นดิ
20อยู่แล้วค่าอันนี้เขา ค่าที่ค่าอันนี้เขา โบนัสดูเขาหนวด
ก่อนมันมีบ้านหลงอยู่ไหมนะ
ฮะมี
ทำไมมันเลิกวะ
ไม่รู้
รั่ววะโดนต้นลูกสนอย่างเงี้ย เนี่ย
ของเขาอย่างหนา ไม่ใช่แบบเหมือนสระว่ายน้ำเราอย่างเงี้ยมันหนาเลยแหละ
น่ามานอนเล่น เออ
ไปเอาเสือปะเสือในรถอะ
แล้วกลับบ้าน
กลับบ้านไปเล่น
นอนบ้านดีกว่า
ไปเล่นน้
เออเล่นน้ำบ้านดีกว่านะบอสนะเล่นน้ำเล่นนี่
โอ้โหนะทำเสีย
ำดูน้องดูหน้าน้อง <laughs> หน้าน้องเป็น
แตก
เฮ้ยมันมีเนี่ยในเกมโทรศัพท์แม่เนี่ย
อะไรอ่ะ นี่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 
เฮ้ยน้องจะเล่นแล้วปุ๊บน้อง
นี่ นี่สีเหลืองเหมือนกันเห็นป่ะ
น้องอย่าไปป้ายให้
น้องเขารู้จัก น้องเขารู้จักแยกสีแล้วนะสีไหนเป็นสีไหนเห็นป่ะ
นี่สีอะไรนะ
สีเหมือนมินเนี่ยนพี่โบ๊ทเลยนะสีเหลือง
เขียว สีชมพู ฟ้า
เขาเห็นหัวพี่โบ๊ทเป็นสีเหลืองเขาจิ้มสีเหลืองเห็นป่ะเขาจะไปจิ้มให้เห็นป่ะ
เขาจะมาเยี่ยมจีนให้
เออ <laughs>
มันต้องทำอย่างนี้ลูก มันต้องโปะเขาเรียกโปะจากหัวอย่าไประบายระบายอย่างนั้นนะโปะเนี่ยดูนะ
เอาสีไปโปะไว้
มันจะเหลืองถ้าไประบายมันจะกลายเป็นสีอื่น
โปะไว้เฉยๆอ่ะจิ้ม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 อ่ะ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นสีอื่น
ไม่งั้นก็เป็นสีน้ำตาลอ่ะ
ฮะ
หมู ทำไมมันกลายเป็นหมาซะแล้วลูก
ก่อนจะโปะต้องล้างคู่กันและเช็ดให้ดีๆก่อนนะ
โบกแล้ว
เน่ามากหนูอ่ะดูแขนหนูดิ
ใครอ่ะ
โมนัสอะดิ
ดูเสื้อดิ
เน่า
เน่ามาก
อะไรลูก เสร็จแล้วหมูนะ นะกับพ่อเบส
คือการเรียนรู้
เขาเรียกหมูเขาดูเขาเรียนแบบพี่โบ๊ทไงไก่ที่บ้านอ่ะ
<laughs> ไก่มีหลายสีแล้วว่ะแม่ ไก่มันมีหลายสี
แล้วก็หนูเรียนแบบไก่
แบบโบนัสเหรอ
เออก็ไก่ที่บ้านไก่จริงๆมันก็น้ำตาลน้ำตาล
มีหลายสีสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงสีม่วงสีแดง
ดำ
ไก่มีหลายสี
อะไรสีไง
ล้างน้ำก่อนไว้
ไปโบนัสไปล้างมือกับพ่อไปเอาสีเก็บเอาผู้กันเก็บใส่แก้วเออเอาผู้กันเก็บใส่แก้ว
อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย
อ่ะแล้วเดินตามพ่อไปล้างมือ
อันนี้เริ่มแห้งแล้ว
จ้ะให้พ่อล้างแขนให้นะคะไป พ่อล้างแขนให้หน่อย
เหมือนจริงแล้ว อันนี้ โอ้โหขอบตาโคตรยากเลย
ทำไมไม่ระบายสีส้มให้มันหมดเอ้ยสีเหลืองให้มันหมดกันล่ะลูก
อยากระบาย
เออ ค่อยๆจิ้มตามขอบฝึกสมาธิด้วย
มาเหมือนจริงไหมอ่ะ โอ้ยมีเนี่ยจะขยับไปมาทำไมเนี่ย เฮ้ยอยู่ในข้างล่างในนี้เนี่ย
เสร็จยังเสร็จยังล้างเสร็จยังคะ อู้ดูทะเลปะ ไปไหมดูทะเลกันไหม
โอ้โหวันนั้นหมูวันนั้นเหมือนหมูเน่าเลย
โอ้วันนั้นเสร็จแล้วพี่โบ๊ทยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย
หมูพี่โบ๊ทเอ้ยหมูโบนัสเหมือนหมูเน่าเลยรู้ละไปดูทะเลกันปะ
พอแล้วไป เออเดินเล่นอะไรกันระหว่างร้อน
ดูทะเลปะขาก็เลอะแล้วน่ะ
ไม่ได้เขากวักตรงนี้
เรียกเรียกมา ไปก่อนเลยลูก
ระบายสีอยู่
โบนัสบ๊ายบาย
เดี๋ยวมันต้องสีอะไรนะ
เอี้ยมสีน้ำเงิน สียีนอะสียีนอะ สีน้ำเงินน้ำเงินอะฟ้าฟ้าอะ
ไอ้มีเนี่ยจะขยับไปมาทำไมจะหล่น
มันขยับไปมาตรงไหนตัวเองเป็นคนถือ
ต้องระบายตรงนี้เพราะมันยาก เฮ้ยสีแดงมาจากไหนวะเนี่ย
ไหน มันปนน่ะเด็ กลับมาทำไม ฮะ กลับมาทำไมดูท่าเดิน ดูท่าเดิน กลับมาทำไมอ่ะ
เราเล่นระบายสี แล้วได้รีบล้าง
ไม่เล่นแล้วกินน้ำมา เน่ามากเลยเสื้อแม่กลับบ้านตากผ้า แช่ไฮเตอร์แล้วเสื้อขาวอะ
<laughs>
ไม่ได้สีอ่ะ ระบายได้ลูก โบนัสทะเลสวยไหมไปดูทะเลสวยไหมลูก
ร้อนแล้วพ่อหลบแล้วนะ
โบนัสดู เขาพายเรือเห็นไหม
เฮ้ยรถเรือ
เห็นเขาพายเรือกันไหมลูก
เรือใหญ่หน่อยนะเห็นว่าไกลๆหน่อยนะ เรือสินค้า ทะเลน่าเล่นที่หมายเอาเนี่ย
สิว
ไม่ต้องกลัวเราเพราะยังไงก็ไม่ขี้เหร่ตอนนี้แล้วแหละ ผมจำเสื้อมินเนี่ยนได้เลยเหรอ
แม่บอก
จำเสื้อได้แต่หรอก
แหละ
จำได้
เสื้อมินเนี่ยนสีอะไรสีแดงเขาว่าเอาจำได้ <laughs> อะคนจำได้จะบอกสีแดงเหรอ่ะ ใช่เปล่า เอาความจริง
ไม่
ไม่จำไม่ได้
จำได้
จำได้ลูกจำได้ก็จำได้ดิ นี่
ไม่ เอาระวังระวัง
เฮ้ยพ่อไปซื้อไอติมมาฝากไป
เอาระวัง
วันนั้นไป
เวลาไปซื้อติมกับพ่อ
ไอติมอะไรดีบอสมะนาววานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
มะนาวมะนาวเฮ้ยเฮ้ย
เป็นมะนาวนะแม่ชาเขียว
ถ้ามีนะก็เอามา
ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็เอา มะนาว
โบนะเรนโบว์อะโบ
เรนโบว์มันหวานอ่ะ
ฮะ
โบ
เอาปนมาด้วยก็ได้ ถ้ามันปนได้นะ ถ้าปนไม่ได้ก็เอาแต่มะนาว บาย10 กว่านาทีแล้วลูกเอ้ย
จริงเหรอ
จริง
แต่ตาไม่ดู
บายบาย
ใครก็ได้ช่วยจับไอ้นี่ไว้หน่อยจะอะไรเอาแผ่นแตกกัน
วางดิลูกวางสิ วาง เออ น่านอนว่ะ ดูหมูโบนัสดิ ไหนดูหน้าตาหมูโบนัสดิ โอ้โห หมูน้องโบนัสค่ะ หมูสวยมาก
มันสวยอย่างกับขี้เลยอ่ะ
นี่ก็ตั้งใจมาก ตั้งใจ ตั้งใจมากเลย
เอาวันนั้นมาทางของหนูทางอ่ะ
มันพังตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่สีหยดแล้วของหนูอะ <laughs> โทษน้อง สีหยดตั้งแต่แรกๆแล้ว พ่อจะได้อะไรมากินวะพ่ออะ บดว่าจะได้ไอติมอย่างเดียวอะ
นั่นสิ เสียสละ เก็บไปมาทำไม
ศิลปะ
ฮะใคร
โบทอะไร
โบนัสด้วยแหละสีแล้ว สี
น้องเขาเรียกจินตนาการเว้ย
ไม่ใช่ศิลปะ
<laughs> น้องเขายังไม่รู้ไงไม่รู้จักแยกสีรู้จักจิ้มจักอะไรเลย
ผู้กันใครวะเนี่ย
ของน้องอะเด็ก เช็ดก่อนใช่เช็ดให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยจิ้มสีอื่น สีจะได้ไม่ไหล อ้าวแล้วทำไมเอี้ยมมีแค่นั้นอ่ะ
ย้ำก็เป็นแบบนี้ไง
อ่ะแล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังก็เป็น
มั่ว เอี้ยมเขามีรอบตัว
อ้าวก็จะระบายแบบเนี้ย
แม่ว่ามันก็เริ่มเละแล้วว่ะ ใช่ปะ
อันนั้นเละกว่าหนูอีกเหรอเนี่ยแห้งก็ด้วย
ก็เลงของน้องซะ มาแล้วแม่ไปรับไอติมกับพ่อก่อนนะ
ไปเลยคิว
พ่อถือมาไม่ได้